สวัสดีครับ เริ่มต้นวันด้วยการตื่นสายๆแล้วก็ จะไปส่งของ เดี๋ยวก็จะถ่ายบรรยากาศในสภาวะที่เดินออกไปแต่คงไม่ได้พูดอะไรนะครับนะ ได้ก็รอดูกันแล้วเนาะ กลับมาแล้วนะครับ ก็ อันที่เห็นคือก็ค่อนข้างเงียบเนาะข้างนอกแล้วก็ ข้าวเช้า ดูตอนบ่ายดีกว่าว่าวันนี้จะทำอะไรกันบ้างนะจ๊ะ ช่วงเย็นของ Day 5 ครับผม คือ ว่าเรียกว่าไงดีอ่ะมันจะครบ1สัปดาห์แล้วมั้งจริงๆถ้าส่วนตัวถ้าไม่ได้นับ การทำคลิปมันเกิน1สัปดาห์มาอาทิตย์หนึ่งแล้วแหละ จริงๆน้องๆก็น่าจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงไม่ได้การเปลี่ยนแปลงของแอตโตนะการเปลี่ยนแปลงของคลิปเราพยายามใส่เอฟเฟกต์อะไรใหม่ไปเรื่อยๆสำหรับ Day 5สำหรับ Day ทุกวัน มันจะเป็นการทดลองนะครับถามว่าทำไมแบบต้องทดลองอะไรอย่างนั้นเนี่ยมันคือเป็นอย่างนี้คือ อย่างที่บอกในคลิปแรกครับคลิป Day ที่เราทำขึ้นมาส่วนหนึ่งของแอตโตคือแอตโตกำลังเรียนรู้วิธีการใช้โปรแกรมตัดต่อใหม่อยู่ซึ่งมันค่อนข้างเข้าใจยากแล้วก็ มันไม่เข้าใจยากขนาดนั้นมันยุ่งยากมันมีขั้นตอนหลายขั้นตอนซับซ้อนเราก็ต้องเปิดแบบ YouTube เรียนหรือว่าถามให้คนที่รู้เรียนหลักๆก็เป็นการเปิด YouTube เรียนครับแล้วก็ ที่เห็นนี่ จะจดเอาไว้ว่า ต้องการทำยังไงอย่างอันเนี้ย Fade in Smooth Zoom อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะจดไว้ว่า ขั้นตอนการทำมันทำยังไงเนี่ยเอฟเฟกต์เนี่ยเจาะเอฟเฟกต์เจาะเอฟเฟกต์จาก screen วิดีโอ screen เอฟเฟกต์เทคอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือเราก็จะจดเอาไว้คือมันจะพยายามเรียนรู้วันละเรื่องสองเรื่องเรื่องสองเรื่องคือในคลิปบางวันก็จะเหมือนกันคือมันไม่มีโอกาสตัดเพราะว่า มันติดคลิปอื่นมันเลยไม่ได้ชนคลิปอื่นอยู่แต่ถ้าสมมติว่ามีโอกาสตัดเราจะตัดให้ดูนะใครแต่ที่แบบดูสังเกตดีๆอ่ะคือมันก็จะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาตลอดเวลานะครับนะช่วงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ไปมันก็จะเป็นอย่างนี้นะโอเคแล้วทีเนี้ย ในวันเนี้ย มันเป็นวันที่ร้อนมากๆตอนแรกว่าจะหา activity ทำยามบ่ายนิดนึงแต่คือด้วยอากาศแล้วไม่ไหวจริงๆคือที่เห็นในคลิปช่วงเช้านั้นกลับมาก็เที่ยงกว่าแล้วกำลังจะบ่ายแล้ว ก็กินข้าวเสร็จแล้วก็ อย่างที่เห็นคือโตติด MasterChef นะครับติด MasterChef ระดับหนึ่งเลยก็ ไปถ่ายไป ดู MasterChef เทปล่าสุดมาใน YouTube แล้วก็นั่งเล่นเกมไปแล้วก็ นอนเล่นเกมสักพักอ่านข่าวคือมันร้อนจนทำอะไรไม่ได้ก็นอน แล้วก็ตื่นมากินข้าวเย็นแล้วนี่เพิ่งกลับขึ้นมาคือ ตอนเนี้ย มันเวลา6 โมง1 ทุ่มหนึ่งแล้วมั้งป่ะ6 โมงจะทุ่มหนึ่งละ ก็อากาศก็เริ่มดีแล้วก็เลยขึ้นมากลับมาทำคลิปนะครับวันนี้เราไม่ได้มีการอัดอะไรเป็นพิเศษมีแค่อัด day นี่แหละแล้วก็ในส่วนของ สัปดาห์นี้ ต่อไปก็คือ ในช่วงอาทิตย์นี้เดี๋ยว คลิปถ่ายเปิดอะ CP มีแน่นอนนะสำหรับเดี๋ยวน้องๆถามถ่ายเปิด CP ก็ทางนี้แอตโตไม่ได้ซื้อเอาไว้นะครับ CP จะไปยืมของทางร้าน CJR มาเปิดให้ดูกันนะครับนะมีคลิปเดียว deck profile ไม่ต้องถามหานะแทบจะไม่มีให้ดูเลยแหละนะครับนะแล้วก็ มีให้ดูแน่นอน ศุกร์นี้มีคลิปไหมมีเดี๋ยวขอทำปกก่อนยังไม่ได้ลงทิ้งไว้นะครับแล้วมีน้องๆถามเข้ามาว่าเอ้ยพี่แบบช่วงนี้ก็เห็นอยู่แต่บ้านทำไมมีคลิปลงถ่ายดองครับช่องเราถ่ายคลิปดองไว้อยู่แล้วไม่มีใครมานั่งว่างเล่นทุกอาทิตย์หรอกนะครับมันก็ต้องทำคลิปดองๆทิ้งเอาไว้อยู่แล้วแหละนะครับมันก็เราดูเวลาปุ๊บตอนแรกอะเรากะว่าเฮ้ย ถ้ามันไม่ได้หนักขนาดนี้เราจะทำให้จบเมษาก่อนแล้ว CP ออกเราค่อยเล่นของ CP ให้ดูนะครับในคลิปต่อๆไปมันจะได้แบบชนกันพอดีจริงๆอะวิธีการ ทำ ลงคลิปของเราอะ หรืออัดอย่างเงี้ยอย่างคลิป Battle อะเราอัดดอง เราต้องอัดดองอยู่แล้วครับเราทำตาม request ไม่ได้เพราะว่าแอดมินไม่ว่างกันขนาดนั้น เราทำตาม request ไม่ได้ก็คือเอาง่ายๆสมมุติว่าอย่างครั้งที่แล้วอะชุดที่มันออกล่าสุดที่เป็นชุดที่เล่นได้ก็คือ ลิง โจ๊กเกอร์พอลิงโจ๊กเกอร์เสร็จปุ๊บมันก็จะยิงยาวหายไปประมาณเดือนหนึ่งอะจนกว่า จริงๆอะมันคือมันควรจะต้องออกมาในงานแข่งแล้วแหละในสัปดาห์สุดท้ายที่ผ่านมาก็คือ CP เราก็จะมองว่าอาทิตย์นี้มีกี่เดือนนี้มีกี่สัปดาห์สัปดาห์นึงเราลง2คลิปสมมุติว่าเดือนหนึ่งอ่ะมี4สัปดาห์ ก็จะเป็นทั้งหมด8คลิป เราจะถ่ายไว้เลย8คลิปโดยที่มันไม่ซ้ำกันในช่วงที่มันถ่ายได้ก็คือถ่าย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 8คลิปแล้วก็ลงเปี้ยงลงไปทีนึงแล้วก็เอาลงหมายถึงว่าลงคอมไปแล้วก็ทยอยตัดแล้วก็ลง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 เพื่อมันเป็นการไม่กินเวลาไม่งั้นอ่ะ จะต้องมาทำตาม request อ่ะมันจะเล่นไม่ทันเอานะครับมันอาจจะตรง request ไม่ตรง request บ้างก็เป็นเรื่องปกติเพราะของเรื่องของการทำคลิปเพราะว่าเราไม่สามารถทำดองได้ขนาดนั้นเราไม่ได้มีเวลาว่างมานั่งเล่นคลิปยาวๆขนาดนั้นนะครับนะไม่นั่งเล่นการ์ดที่เราแบบให้คลิปทันขนาดนั้นเพราะว่าเราต้องทำอย่างอื่นด้วยในเรื่องของชีวิตประจำวันก็เลยโอเคก็ไม่จะเป็นประมาณนั้นคือนั่นอ่ะคือมันเป็นทำอย่างเงี้ยมันมีข้อดีข้อเสียแหละก็รู้แหละว่าเวลาพวกเอง request เข้ามามันไม่ได้ตามที่พวกเองต้องการหรอกแต่ว่าข้อดีคือมันย่นระยะเวลาในการทำงานของคนทำคลิปได้เพราะว่าถ้าเราถ่ายอ่ะถ่ายทีเดียว เรา process ทีเดียว มันจะเป็นวันแบบวัน process งานอย่างเงี้ยเราจะอยู่กับการ process งานทั้งวัน ตัดปกทำคลิปตัดปกทำคลิปตัดปกทำคลิปตัดปกมันจะอยู่กับ process ตรงนั้นทั้งวันนะครับถามว่า มันยุ่งยากขนาดไหนจริงๆอ่ะมันไม่ใช่เรื่องยุ่งยากซะทีเดียว ต้องบอกก่อนว่าอย่างที่บอกกันทุกครั้งว่าแอดมินของเราแต่ละคนอ่ะมันต้องทำงานด้วยเรียนด้วยแต่ทั้งแต่หลายๆคนคือปัญหาตอนนี้ก็คือ ทุกคนอ่ะมันไม่มีเวลาว่างที่จะมาช่วยขนาดนั้นและงานช่องมันไม่ได้จุนเจือจนเราอยู่ได้ขนาดนั้นมันคืองานที่ทำเพราะว่าทุกคนอ่ะโอเคชอบที่จะทำตรงนี้ใจรักกับตรงนี้นะครับเราก็เลยยังทำกันอยู่ คือซึ่งเอาจริงๆอ่ะมันก็แทบจะไม่ได้อะไรจากช่องเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับนะ ถ้ามันมีผิดหรือมีอะไรก็ ถามว่าโอเคมันก็เป็นเรื่องของการผิดแต่ มันมีปัญหาตรงที่ว่าทุกคนนั่นแหละคือมันไม่มีเวลาในการ insert หรืออะไรยาวๆเพราะว่าความใส่ใจคือต้องไปเรียนก็ต้องทำงานไม่ทำเรียนก็ต้องทำงานมันก็หนักหนาอยู่แล้วและโตไม่เคยว่าคนในช่องให้ว่ามึงเล่นผิดหรืออะไรเพราะว่าแต่ละคนมันมีธุระประปรายในการที่ต้องทำรวมทั้งตัวแอตโตเองก็ต้องมีธุระประปรายนะครับนะแต่ก็พยายามทำงานช่องนะครับถามว่า ในการทำอ่ะที่ทำไมต้องทำเป็นคลิปที่ดองเอาไว้ก่อนแล้วก็ลงทีเดียวเพราะว่า main คนทำช่องจะเป็นแอตโตทำคนหลักๆคนเดียวก็คือกูเป็นทั้งพิธีกรเป็น cameraman เป็น editor เป็นคือมันก็คือเอาง่ายๆแหละตั้งแต่ตั้งขากล้องตั้งแต่ซื้อการ์ดมาเปิดอ่านเทคตั้งขากล้องยันเข้าโปรแกรมตัดต่อตัดปกคลิปลง YouTube มันคือเกิดจากเราคนเดียวมันก็เลย ต้องทำเป็นการย่นเวลาให้ทั้งหมดอ่ะมันรวมกันเป็นก้อนเพื่ออ่ะนี่ถ่ายนะคือเคลียร์ถ่ายให้หมดอ่ะทำนี่ทำนะคือทำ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 ให้ไปเยอะๆเลย นี่นะคือนั่นแหละมันคือตรงนี้คือทั้งการเขียนสคริปต์อะไรมันก็เกิดจากเราคนเดียวมันก็เลยกลายเป็นว่า มันก็จะมีพวกเนี้ยเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็เขียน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 แล้วรวมกับงานส่วนตัวด้วยมันก็เท่ากับว่าบางทีมันก็มีคลิปไม่มีคลิปในช่วงหลังๆนี้อย่างที่เห็นกันนะครับนะก็นั่นแหละก็คือแผนคลิปอะกับวิธีการ process ข้างหลังอะมันยุ่งยากกว่าที่คิดคือถ้ามันไม่วางระบบ ในการทำอะ มันเปลืองเวลาคนอื่นแน่นอนเพราะว่าทำการ์ดอะมันเปลืองเวลาแน่อย่างถ้าเราจะถ่ายอะไรสักอย่างเนี่ยเราต้องไปนัดคนมา คือเอาจริงๆถ้าดูในคลิปช่วงหลังๆคนที่เล่นเนี่ยแอตโตก็ไม่ใช่แอดมินช่องเราก็จะเป็นน้องที่รู้จักกันมาช่วยเล่นเพราะว่าไม่ว่างกันด้วยอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ หลังจากช่วงต้นเดือนเมษามันอันอาทิตย์เนี้ยหลังจากอาทิตย์หน้าไปอ่ะคลิป battle ของเราจะหมดอันนี้พูดตรงๆเลยว่าคลิป battle ของเราจะหมด แต่แอตโตกำลังคิดว่าเราจะทำยังไงให้มันมีคลิป Vanguard ในการ run ต่อไป ซึ่ง อาจจะเอา Vanguard EX มานั่งเล่น หรืออาจจะเป็นคลิป Vanguard EX แทน ในการเล่นหรืออะไรอย่างนี้นะ deck profile อะไรขอเลื่อนไปก่อนช่วงนี้คือ แน่นอนแหละมันมีการ run อะไรพวกนี้อยู่นะครับ run อะไรอย่างนี้แล้วก็ตอนที่ช่วงศึกษา โปรแกรมตัดต่อด้วยนั่นเองก็หลายๆอย่างเนาะโอเค ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ ไม่ได้มีอะไรใหม่มากก็ เป็นการอัปเดตการเคลื่อนไหวของช่องเราแล้วก็ชีวิตรายวันในช่วงนี้แล้วก็ยังช่วงนี้ไม่มีแอดมินคนอื่นส่งคลิปเข้ามาให้เราตัดยัดเข้าไปใน day ต่างๆนะครับเราก็ไม่รู้หรอกว่าคลิป day ที่เป็น work from home จะอยู่อีกนานแค่ไหน แต่ที่แน่ๆคือตอนนี้เขาพูดถึง30ตอนนี้เราโผล่มา5ตอน ตอนที่6มันจะลง วันนี้ตอนที่5ลงในวันที่31พอดีอย่างน้อยๆคลิปต้องมีเกือบๆ40ตอนเราไม่รู้ว่าจะยาวต่อจากนั้นอีกขนาดไหนนะครับแต่ก็ ยังไงก็ ดูไปแล้วกันดูถึงความพัฒนาในการตัดต่อหรืออะไรต่างๆที่แอตโตพยายามยัดเข้าไปในคลิปคือคลิปมันจะรู้สึกว่ามันจะไม่เหมือนกันทุกวันแหละเพราะว่าเราพยายามตัดให้มัน เพิ่มนู่นเพิ่มนี่เพิ่มนู่นเพิ่มนี่ใช้ลูกเล่นเก่าเพิ่มลูกเล่นใหม่ใช้ลูกเล่นเก่าเพิ่มลูกเล่นใหม่เพื่อมันจะได้ไม่ลืมเหมือนเราทำการบ้านนะครับนะก็เพิ่มวันละ หนึ่งหัวข้อแล้วก็มานั่งถ่ายใหม่แล้วก็เพิ่มใหม่แล้วก็เป็นการใช้กล้องให้มันชินมือด้วยนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้แหละนะครับก็ ในส่วนของ แผนของคืนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวไว้ติดตามใน Day 6นะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะครับนะคือช่องเรามันไม่ได้โตเร็วไม่ได้อะไรก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับมันเราต้องทำช่องที่มันยังเป็นตัวเราแล้วมันก็เรารู้สึกอยากทำไม่ใช่ว่าใครบอกให้ทำอันนู้นคือเรารู้ว่าวิธีการไหนมันทำแล้วมันจะขายได้แล้วมันจะตรงจุดในการขายแบบ เปี้ยงป้างดังเปี้ยงป้างแต่มันไม่เป็นสิ่งที่เราชอบทำเราก็ไม่ทำ แค่นั้นเองนะครับเราทำเพราะถ้าเราทำอย่างนั้นน่ะพวกแฟนคลับเก่าๆเราก็ ไม่ได้ดูหรืออะไรอย่างนี้ใครที่ติดตามมาก็จะรู้นะครับนะแต่ก็พยายามครับนะตอนนี้คอนเทนต์จะพยายามดึงคอนเทนต์มาลงในทางเพจเราด้วยนะฝากแฟนเพจเราทั้งสองแฟนเพจด้วย Vanguard Fight Thailand TRAP Channel Official นะครับอาจจะมีแก๊กมนุษย์ขี้ก้างของแอตโต ไปลงซ้ายไม่เพจไหนก็เพจไหนแหละก็จะพยายาม2-3 วันรูปหนึ่ง 2-3 วันรูปหนึ่งถ้าคิดแก๊กออกก็จะพยายามตัดทำลงไปนะครับแล้วก็ ฝากร้านด้วยครับผมร้าน TRAP Shop ของเรานะครับตอนนี้ก็ มีเปิด CP เปิดจำหน่าย CP 13นะครับเดี๋ยวก็ ใกล้จะที่จะเปิด Pre-order GBT 13 แล้วยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยกันใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่เพจ TRAP Shop เหมือนเดิมนะครับแล้วเดี๋ยวทางช่องเรากำลังจะเปิด Shopee นะครับให้ เปิด Shopee ให้สามารถคนเข้าไปเลือกซื้อได้ด้วยนั่นเองนะครับนะโอเควันนี้ไปละเจอกันใหม่ใน Day 6 และคลิปอื่นๆของเราผมไปละสวัสดีครับ